ล่าสุดหนุ่มเขมรลั่นบอกว่าถ้าไทยจะรบกับเขมรมันไม่ใช่เรื่องง่าย ทหารเขมรไปเรียนมาสูง ไปเรียนยุทโธปกรณ์ไปเรียนต่างประเทศมาเยอะแยะ พร้อมที่จะปะทะกับไทยทุกเมื่อนะครับ หนุ่มเขมรบอกว่าการที่จะรบกับเขมรนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับท่านผู้ชมนะ เพราะว่าทหารเขมรนี่ไปเรียนไกลระดับรัสเซียระดับต่างประเทศนะ มาฟังหนุ่มเขมรคุยโว้ใหญ่เลยนะท่านผู้ชม
มึงบอกว่ามาทางอากาศจะเอาเครื่องบินมาถล่ม มึงเคยคิดไหม ว่าเขามีอาวุธที่จะยิงเครื่องบินมึงให้ตกได้ไหม ฮะ เขาคงไม่ปล่อยให้มึงบินมาง่ายๆหรอกนะ บินเข้ามาได้นะแต่ไอ้บินกลับนู้นจะกลับได้หรือเปล่าเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะ เขมรนะไม่มีเครื่องบินที่แบบทันสมัยหรอก แต่มีอาวุธที่สามารถจะยิงเครื่องบินได้นะ มึงอย่าประเมินตามไปนี่กูแค่บอก นะ คือทุกวันเนี้ย ประชาชนเขมรกับทหารเนี่ย ทิศทางเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นมึงไม่ต้องกลัวเลยนะ มึงมาเหอะ กูไม่ได้ท้านะ เหมือนท่านเรวัตเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไอ้กิปเพนเนี่ย
สุดยอดจริงๆผู้ชมหนุ่มเขมรคุยโวนะครับ
ไปยิงฮุนเซนเลย เดี๋ยวจะไปจับสัญญาณโทรศัพท์นู่นนี่นั่น มึงคิดว่าระดับฮุนเซนเนี่ยมึงจะทำอะไรได้ง่ายๆขนาดนั้นนะฮะ กูถามหน่อยดิ ระดับฮุนเซนเนี่ยเขาปล่อยให้มึงไปทำอะไรได้ง่ายๆขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ มึงศึกษาจากกัมพูชาให้เยอะกว่านี้ ทุกวันนี้มึงยังไม่รู้เลยว่ากัมพูชานี่เป็นยังไง นะ ไอ้แค่เบี้ยเลี้ยงทหารวันละ15 บาทเนี่ย มึงก็ยังพิษยังมาหันเลย นะ เขาเลี้ยงดีครับทหารของเขาอ่ะ แจกบ้านแจก ที่ดิน เงินเดือน ก็ไม่ใช่ถูกๆนะเงินเดือนนะ แล้วไม่ใช่ใครก็ได้นะที่อยากเป็นทหารแล้วเป็นได้เลยนะ เขาก็มีโควตามีอะไรของเขา บางคนได้เสียเงิน เป็นหมื่นดอลลาร์แล้วยังไม่ได้เป็นเลยนะ กูบอกแค่นี้ ไม่ใช่โอ้โห มีข่าวปลอมที่มันบอกว่าจะให้แรงงานนี่กลับจากประเทศไทยเนี่ย เพื่อให้มาเป็นทหาร มั่วอย่างมหันต์เลย นะ มึงเช็คหรือยัง มึงถามที่คนที่กลับมาเนี่ย มีใครไปเป็นทหารไหม เรื่องหลายเรื่องนะที่มึงแบบ ยังไม่เข้าใจประเทศกูดีเลยนะ มึงคิดว่าประเทศกูนี่ไม่มีอาวุธเลยใช่ไหม มึงลอง กูไม่ได้ท้านะ ไอ้แค่อาวุธที่จะ ยิงเครื่องบินเนี่ย มันก็ไม่ได้ยากสำหรับกัมพูชานะ ไอ้แค่อาวุธที่จะใช้ป้องกันตัวเองเนี่ย มันไม่ได้ยากนะ เราก็ไม่ได้ต้องการที่จะไปรุกรานใคร กัมพูชาก็แค่แบบปกป้องตัวเองอะ ยังไงก็ปกป้องตัวเองได้ครับ เอามาเหอะ เครื่องบงเครื่องบินน่ะ แต่บินเข้ามาแล้วมันจะได้กลับหรือเปล่ามันอีกเรื่องหนึ่งนะ ไอ้เรื่องทำสงครามเนี่ย ถ้าประชาชนกับทหารเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันนะ ใครจะมาทำอะไรก็ทำไม่ได้นะ เหมือนทุกวันเนี่ย ทุกวันนี่คือ ทหารกับประชาชนกับรัฐบาลนี่คือไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยนะ นี่แหละ แบบนี้แหละ ศัตรูหน้าไหนก็มาทำอะไรไม่ได้ เนี่ย กูบอกแค่เนี้ย นะ ขนาดกูเองนะ กูทะเลาะกับแม่กูทุกครั้งนะ เพราะว่าแม่กูนี่คือ ใครพูดอะไรถึงเขาไม่ได้นะ โอ้โห แกจะปกป้องแบบ ทะเลาะกันแม่ลูกนะ แต่ว่า ช่วงเวลาเนี้ย อะไรที่กูชอบหรือไม่ชอบกูเอาไว้ก่อนนะ กูก็ต้องปกป้องเขาก่อนนะ เพราะเขาทำถูก แต่ถ้าเขาทำไม่ถูกอ่ะ กูก็ไม่ปกป้องเขาอยู่แล้ว คนกัมพูชาเนี่ยเขาแยกแยะออกนะว่า ใครดีหรือไม่ดี ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ โอ้โห จะเอาเครื่องบินเอาอะไรจะมาขู่แบบ มึงลองนะ ไอ้แค่อาวุธที่จะยิงเครื่องบินเนี่ย เพียบ นะ กูบอกแค่เนี้ย ขอบคุณที่ติดตาม
นี่แหละครับท่านผู้ชม หนุ่มเขมรบอกว่า ถ้าคิดจะรบกับเขมร มันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าทหารเขมรนี่ ฮุนเซนส่งไปเรียนไกล ไปเรียนถึงต่างประเทศ ได้ยุทโธปกรณ์มาจาก ประเทศจีน ประเทศรัสเซียก็เยอะแยะมากมายนะครับ พร้อมที่จะตอบโต้ไทยทุกเมื่ออยู่แล้วนะครับ บ่าวกีต้าร์บอกเลยว่ากรณีหนุ่มเขมรคนนี้นะครับ นะ คุณจะไปเรียนสูงหรือเรียนที่ต่างประเทศมันไม่เกี่ยวนะครับ มันเกี่ยวที่ยุทธวิธีในการรบนะครับ ในการฝึกของทหารนะครับ มันต่างกันระหว่างทหารเขมรกับทหารไทยนะ คือการสูญเสียการรบกันมันต้องมีทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วนะ คือไม่รู้ฝ่ายไหนจะเสียน้อย ฝ่ายไหนจะเสียเยอะนะ ตามที่ได้ยินข่าวมาก็คือภูมะเขือนะ ภูมะเขือนี่ก็คือไทยยึดได้แล้ว ซักธงชาติไทยขึ้นแล้วนะครับ เอาธงชาติไทยขึ้นแล้ว คือยึดได้แล้ว เขาพระวิหารนี่ก็ยึดได้แล้วนะครับ เขมรเนี่ยมันกลัว กลัวอะไร คือว่ากลัวไทยจะได้พื้นแผ่นดินมันนะครับ ที่ยึดได้ปราสาทของไทยกลับคืนมา ปราสาทตาควาย เขาพระวิหาร ภูมะเขือ คือมันก็รีบเจรจานะครับ มันรีบเจรจา กลัวไทยนะครับ กลัวไทยยึดไปถึงกรุงพนมเปญของมันนะครับ มันก็เลยเตรียมพร้อมที่จะเจรจานะครับ เร็วมากนะ ขนาดว่าขอเจรจามันยังไม่หยุดยิงนะครับ มันยัง ไอ้พวกที่ไม่ยอมเนาะ ไอ้พวกที่ไม่ยอมที่ว่าเสียเขาพระวิหาร ปราสาทตาควายมาแล้ว มันไม่ยอมไง เพราะว่ามันเสียนะครับ มันไม่ชนะไทย มันไม่ยอม มันก็เลยยิงต่อนะครับ ขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชานะครับ ในการสั่งหยุดยิง แต่ไม่ยอมนะครับ กูจะยิงให้ได้นะครับ นี่แหละครับ คือคนไม่ยอมแพ้ครับ มันก็เป็นอย่างนี้ ขนาดโฆษกทหารของมัน มันยังใส่ร้ายไทย บอกว่าไทยนี่ใช้เครื่องบินเนี่ย เอาสารพิษเนี่ยไปพ่นที่เขมร ดูความคิดอันชาญฉลาด คือมาเป็นกลาโหมของกัมพูชาได้ยังไงนะ ถ้าไม่โง่นี่เป็นไม่ได้นะท่านผู้ชม คือภาพเหตุการณ์นั้นคือเขาเอาไปดับไฟป่านะ ที่ต่างประเทศ คืออยู่สหรัฐนะครับ มันไม่ใช่สารพิษ น้ำ เขาไปดับไฟป่า คือสารดับไฟป่านะครับ ต่างประเทศ แต่เอามาโยงว่าไทยนี่พ่นสารพิษ ถ้าพ่นสารพิษกรุงพนมเปญคงไม่เหลือคนกัมพูชาทุกวันนี้แล้วนะ อย่าปึก